ตอนนี้หอพักเราเป็นไงบ้างครับ
เต็มหมดแล้วค่ะคุณบอย เต็มตั้งแต่เราสร้างเสร็จเลยนะคะ
สวัสดีครับผมบอย บีเฮ้าส์นะครับศูนย์รับสร้างบ้านครบวงจรครับ
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีครับฟิล์มครับ
ตอนแรกเนี่ยเมย์คุยกับแฟนว่าจะทำธุรกิจแบบเป็น second job อะค่ะ แต่ว่าเราเลือกที่จะทำเป็นบ้านเป็นหลังก่อนตอนแรกคุยกันตามงบที่เรามีเนาะ แล้วทีเนี้ย พอเราจะทำจริงๆอะเราไปดูบ้านน็อกดาวน์หลายที่มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรง แล้วคุณพ่อก็เลยบอกว่าไหนๆก็จะทำแล้วเนี่ยเราทำเป็นตึกดีกว่า ก็เลยมาคุยกับที่บ้าน คุณแม่ก็เลยว่าเดี๋ยวคุณแม่ช่วย support ออกให้ก่อน ก็เลยทำไปเลย ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ เมย์กับแฟนเนี่ยดูใน TikTok แฟนเขาก็ให้ดูว่าอ๋อมีที่นี่น่าสนใจ ก็เลยเข้าไปดู research ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง แล้วขับรถกันไปเนาะ
ดูหลายบริษัทครับแล้วก็ไปดูตัวอย่างผลงาน
อืม
ครับ
ใช่
จริงๆที่ขอนแก่น
ไปแอบดูเลย
<laughs>
ก็คือชอบตั้งแต่ taste เขาได้เดียวกันกับเราเลยค่ะ ทั้งสี ทั้งตึก ทั้งรูปแบบอะไรอย่างเงี้ย พอเสร็จแล้วก็เลยโทรคุย เพราะว่าเวลาเรามีน้อย ถ้าเราจะทำเนี่ย มันมีจำกัดเรื่องระยะเวลาให้ทันเปิดเทอมเนาะ ก็เลยรีบโทรหาคุณบอย คุณบอยเขาก็รีบรับปากเลยว่าเดี๋ยวจะมา present งานให้ฟัง เขาก็มาเลยวันต่อมาก็มาเลย แล้วก็มาคุยกันว่ามันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพแล้วก็ระยะเวลาในการทำงานด้วย
บีเฮ้าส์คือตอนแรกเราเปิดเป็นรับสร้างบ้านเป็นหลักแต่ธุรกิจหนึ่งก็คือจะเป็น รับเหมาก่อสร้างอยู่แล้วครับทีนี้การสร้างบ้านแตกต่างจากหอพักยังไง ก็คือปกติก็บ้านก็รู้แล้วคือเป็นบ้านครับ แต่หอพักจะเป็นอาคารสาธารณะ จะเป็นอาคารสาธารณะที่ต้องใช้คนออกแบบใช้สถาปนิกใช้วิศวกรใช้กฎหมายคนละตัวกับบ้านในการทำนะครับความแตกต่างคือความยากของงานก็คือจะคนละแบบกันเลยบ้านก็จะเป็นที่พักอาศัยที่อยู่อาศัย ทั่วๆไปแต่อาคารที่เป็นอาคารสาธารณะจะมีทางกฎหมายควบคุมกฎหมายทางส่วนท้องถิ่นส่วนกลางแล้วก็กฎหมายที่เป็นทางผังเมือง ที่เขาดูแลอีกทีนึงซึ่งถามว่าถ้าเล่าเรื่องพวกอาคารสาธารณะจะยาวก็เลยว่าเดี๋ยวถ้ามีปัญหาหรือว่าอยาก ก่อสร้างก็คือเข้าไปปรึกษาที่ บี เฮ้าส์ ก็ได้ครับว่ากฎหมายต่างๆมันเป็นแบบไหนยังไง
เราประทับใจตั้งแต่ first impression เลย ตั้งแต่เข้าไปไถ feed TikTok Facebook เนี่ยชอบทุกอย่าง ทั้งงาน skin งานก่อสร้าง งานออกแบบ รวมไปถึงการควบคุม เขาเรียกอะไรนะทีมงานในการเข้าหน้างานนะคะเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมีระยะเวลาที่จำกัดเนาะเรามีประสงค์เลยคือต้องเสร็จต้องทันเปิดเทอมต้องพร้อม ถ้าเราทำเองคือเราเคยมีหอพักมาแล้วแล้วเราทำเองเราก่อสร้างเองเรารู้ว่าการ manage พนักงานคนก่อสร้างที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีปัญหาช่วงเทศกาลพนักงานไม่มาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทาง B House เนี่ยเขาจะมีทีมงานเยอะมี outsource เยอะสมมุติว่าคนนี้ไม่ว่างเขามีอีกทีมหนึ่งที่มีประสิทธิภาพเหมือนกันเข้ามาทำหน้างานให้เราเสร็จทันเวลาแน่นอนเรื่องนี้คือคลายกังวลเรื่องเวลาได้เลยค่ะงบประมาณชัดเจนเป็นงวดงวดงวดตรงนี้ค่าอะไรค่าอะไรค่าอะไรซึ่งมันเพียงพอมากสำหรับการทำหอพักถามว่าแพงไหมไม่แพงเลยค่ะถ้าคุณไปทำเองแพงกว่านี้แน่นอน <laughs> มันบานปลายแต่ว่าถามว่าเรามีจ่ายส่วนต่างไหมมีเรื่องกระเบื้องแต่แค่30,000นะคะแต่ได้สวยขนาดนี้คือแบบ perfect มากคือชอบมากประทับใจมากค่ะ